สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมนะคะ วันนี้นะคะสาวน้อยท่องโลกวันนี้เราจะพาท่านไปเช็คอิน สิบหก จุดรอบกรุงเทพค่ะ แค่วันเดียวก็เที่ยวได้ทั่วกับ Elephant Bus Tour ค่ะนะคะ เราเริ่มออกเดินทางด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส กันค่ะ แล้วเราก็ไปลงที่สถานีสยามนะคะ เพราะเราต้องไปซื้อตั๋วแล้วก็ขึ้นรถที่สยามพารากอนกันค่ะ เคาน์เตอร์ของเขาจะอยู่ชั้น จี นะคะ ตรงกันข้ามกับธนาคารกรุงเทพค่ะ เราได้รถเที่ยว สิบเอ็ด โมงนะคะ มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติไปกับเราหลายท่านเลยค่ะนะคะ ตัวรถบัสเนี่ยมีสองชั้นนะคะ มีชั้นล่างเป็นชั้นที่มีแอร์ค่ะ แล้วก็ส่วนชั้นบนนะคะจะมีสองส่วนค่ะ ด้านหน้าสุดเป็น Open Air ค่ะ แล้วด้านในก็จะมีแอร์ แล้วก็นั่งชมวิวชิลๆสบายๆเลยค่ะ ซึ่งรถบัสเนี่ยจะจอดทั้งหมด สิบหก จุดนะคะ เราสามารถเลือกลงที่ไหนก็ได้ค่ะ แล้วก็กลับมาขึ้นรถใหม่ที่จุดเดิมได้ตลอดค่ะ สะดวกมากๆเลย จุดที่หนึ่งค่ะ เป็นจุดที่สยามพารากอนนะคะ ส่วนจุดที่สองนะคะ เป็นจุดที่ เอ็ม บี เค Center ค่ะ ซึ่งวันนี้เป็นวันพุธนะคะ รถไม่ค่อยติดค่ะ รถบัสก็จะวิ่งไปตามถนนพระรามสี่นะคะ จุดถัดไปค่ะ จุดที่สามนะคะ เป็นสามย่านมิตรทาวน์ค่ะ จุดนี้นะคะเราจะมาจนถึงหัวลำโพงค่ะ ผ่านหัวลำโพงก็ไปจุดจอดรถที่สี่ก็คือจุดที่วัดไตรมิตรค่ะนะคะ อันนี้เขาเป็นที่หัวลำโพง มาถึงจุดที่สี่แล้วค่ะ ที่วัดไตรมิตรนะคะ พระพุทธรูปที่วัดไตรมิตรเนี่ยค่ะ ได้ลงหนังสือในกินเนสบุ๊กว่าเป็นพระพุทธรูปทองคำบริสุทธิ์ขนาดใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะคะ จากวัดไตรมิตรค่ะ รถบัสก็จะวิ่งเข้าสู่ถนนเยาวราชค่ะ ซึ่งเป็นจุดจอดรถที่ห้าค่ะ เดี๋ยวเราจะลงที่จุดนี้ค่ะ ซึ่งมันเป็นเวลาใกล้เที่ยงพอดีค่ะ เราจะไปหาของอร่อยๆรับประทานกันค่ะในวันนี้นะคะ ร้านแรกที่เราจะพาท่านผู้ชมมานะคะ ก็คือร้านขนมปังปังปังค่ะ ต้องขอบอกว่าร้านนี้เนี่ยถ้ามาตอนกลางคืนเนี่ยจะต้องมาต่อคิวกันนานมากเลยนะคะ ซึ่งเป็นร้านขนมปังดังของเยาวราชค่ะ แต่ว่าวันนี้มาตอนกลางวันแล้วก็เป็นวันพุธก็เลยสบายๆค่ะ ไม่ต้องรอคิวนานเลยค่ะ โอ้โหดู ถ้าเป็นกลางคืนค่ะ แน่นขนาดรอคิวยาวมากนะ แล้วต้องขอบอกว่าเนื้อขนมปังของเขาเนี่ย อร่อยมากๆเลยค่ะ ดิฉันกินไปสักสองชิ้น แล้วก็ไส้ของเขาเนี่ยค่ะ โอ้โห ทะลักมากเลยค่ะ คุณเจ้าของร้านนี่ใจดีมากๆนะคะ ก็แนะนำร้าน ร้านติ่มซำที่เรากำลังจะไปนี่แหละค่ะนะคะ ซึ่ง จากร้านขนมปังนี่ก็เดินตรงมาเรื่อยๆนะคะ เห็นป้ายร้านหน้าตาแบบนี้ค่ะ ก็จะเปิดประตูแล้วเดินขึ้นไปชั้นบนค่ะ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมนะคะมาทานร้านติ่มซำซึ่งเป็นร้านโปรดของดิฉันกันค่ะ ดิฉันพบร้านนี้โดยบังเอิญนะคะ ร้านนี้มีชื่อว่าร้าน เหล่าเต็งนะคะ เป็นร้านอาหารจีนใจกลางเยาวราชค่ะ บรรยากาศร้านอบอุ่นมาก แต่ว่าดูดีค่ะ อาหารแล้วก็ติ่มซำรสชาติระดับพรีเมียมเลยนะคะ อร่อยมากๆค่ะ วันนั้นดิฉันก็ทานกันพุงกางเลยค่ะ สองคน เราก็เมนูของเราก็มีหลากหลายนะคะ แต่ต้องขอบอกว่าขนมจีบปูจีบกุ้งของเขาเนี่ยนะคะ แล้วก็ลูกชิ้นสาหร่ายเนี่ยอร่อยนะคะ แล้วก็หลังจากทานเสร็จเนี่ยก็มาเยาวราชทีไรเนี่ย ดิฉันก็จะซื้อติดมือกลับบ้านนะคะ แล้วใกล้ๆกันก็มีร้านโกโก้ปั่นค่ะ ร้านนี้ก็อร่อยมากๆค่ะ อันนี้เราก็จะกลับมายืนตรงจุดรอรถที่เราลง ไม่กี่นาทีรถบัสของเราก็มาแล้วค่ะ ก็ขึ้นรถบัสไปเที่ยวต่อกันค่ะนะคะ รถก็จะวิ่งไปตามถนนเยาวราชนะคะ แล้วก็มาเลี้ยวขวาที่จุดที่หกค่ะ หน้าโรงแรมแกรนด์ไชน่าสำหรับใครที่จะไปไหว้พระที่วัดมังกรนะคะ ก็ให้ลงจุดนี้ได้เลยค่ะ รถบัสก็จะวิ่งมาเรื่อยๆค่ะ มาจอดที่ โลหะปราสาทฝั่งตรงข้ามภูเขาทองเป็น นะคะ จุดที่เจ็ดค่ะนะคะ จากนั้นรถก็จะพาเราวิ่งไปตามถนนราชดำเนินค่ะ จนมาถึงวัดบวรนะคะ ใกล้กับถนนข้าวสารเป็นจุดจอดที่แปดนะคะ สามารถลงตรงจุดนี้ได้เช่นกันค่ะ มีร้านอาหารร้านกาแฟสวยๆ เปิดให้บริการช่วงกลางวันหลายร้านเลยค่ะนะคะ จริงๆแล้วอ่ะอยากให้คุณผู้ชมไปเห็นบรรยากาศจริงๆนะคะ เพราะว่าจากถนนข้าวสารเนี่ยวิ่งมาเรื่อยๆตามถนนราชดำเนินเนี่ยก็จะมีวัดนะคะ แล้วก็มีสถานที่สวยงามมีร้านรวงที่โอ้โหมีตึกสวยอ่านะคะ แล้วก็บรรยากาศกรุงเทพเนี่ยที่เราอาจจะไม่ค่อยเคยเห็นมากนะคะ เราก็จะ ได้เห็นนะคะ ตาม เนี่ย รถบัสวิ่งมาเรื่อยๆนะคะ จากนั้นค่ะจุดต่อไปเนี่ยนะคะ เราก็จะ มาจุดจอดที่เก้าค่ะนะคะ เป็นจุดที่เสาชิงช้าค่ะ เสาชิงช้าเนี่ยจะสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่หนึ่งนะคะ ใช้ในพิธีวันขึ้นปีใหม่ของพราหมณ์ที่เรียกว่าตียัมปวาค่ะนะคะ อันนี้ก็เป็นเสาชิงช้าซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของกรุงเทพมหานครนะคะ ก็อันนี้ภาพนี้ก็จะโด่งดังไปทั่วโลกเช่นเดียวกันค่ะนะคะ แล้วก็จากเสาชิงช้านะคะ สถานที่ต่อไปนะคะก็คือจุดจอดที่สิบค่ะที่วัดโพนะคะ แล้วก็จุดจอดที่สิบเอ็ดก็คือวัดพระแก้วค่ะ ซึ่งเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของเรานะคะที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเนี่ยได้โปรดเกล้าให้สร้างขึ้นพร้อมกับการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ในปีพศสองพันสามร้อยยี่สิบห้าค่ะนะคะ ปัจจุบันนะคะสถานที่โดยรอบวัดพระแก้วแล้วก็สนามหลวงนั้นเนี่ยตอนนี้สวยงามสะอาดตาขึ้นมากเลยค่ะนะคะแล้วก็เพื่อนๆสามารถจะลงจากจุดนี้ได้เพื่อเข้าไปเยี่ยมชมวัดพระแก้วแล้วก็ไปไหว้ศาลหลักเมืองได้ด้วยค่ะซึ่งถ้ามาถึงกรุงเทพมหานครแล้วเนี่ยค่ะดิฉันก็อยากให้ลงจุดนี้นะคะเพราะว่าจุดนี้ควรที่จะเป็นจุดแรกนะคะที่ถือว่าเอ่อเราได้มาถึงประเทศไทยได้มาถึง กรุงเทพของเราแล้วนะคะแล้วก็สวยงามจริงๆค่ะตอนนี้เขาบูรณะเขาทำเอ่อสิ่งแวดล้อมต่างๆนะคะสวยงามนะคะนะคะแล้วจากนั้นนะคะรถบัสก็จะพาเราข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไปยังฝั่งธนบุรีนะคะเพื่อที่จะไปจอดบริเวณด้านข้างวัดอรุณค่ะเป็นจุดจอดที่สิบสองค่ะ รถบัสก็จะวิ่งไปตามถนนพรานนกนะคะแล้วก็ลาดหญ้านะคะ ทางฝั่งธนเนี้ยมันก็จะมีสถานีรถใต้ดินเพิ่มขึ้นมาหลายจุดค่ะมันก็เลยทำให้ถนนเนี่ย โล่งขึ้นมากค่ะวันนี้นะคะด้วยความที่ท้องฟ้าแจ่มใสมากนะภาพที่เราได้ก็เลยสวยสดงดงามนะคะแล้วก็ คนก็ไม่เยอะอาจจะเป็นเพราะวันเป็นวันพุธด้วยนะคะ จุดต่อไปนะคะที่รถบัสจะเข้าไปจอดก็คือที่ดิไอคอนสยามค่ะเป็นจุดจอดที่สิบสามนะคะซึ่งรถก็จะเข้ามาจอดด้านในห้างเลยค่ะให้เราสามารถแวะช้อปปิ้งก่อนก็ได้นะคะ จากดิไอคอนสยามเนี่ยเราก็จะมาที่ถนนสาทรค่ะเพื่อไปยังจุดจอดที่สิบสี่ด้านหน้าตึกมหานครค่ะซึ่งคราวหน้าเดี๋ยวเราจะเอาภาพมาฝากจากตึกมหานครนะคะเราจะขึ้นไปชั้นที่เจ็ดสิบหกกันนะคะจากนั้นนะคะรถก็จะวิ่งมาตามถนนนราธิวาสราชนครินทร์ค่ะเพื่อไปยังจุดจอดที่สิบห้าก็คือพัดพงค่ะ บนถนนสีลมนะคะซึ่งถนนสีลมเนี่ยค่ะเป็นถนนธุรกิจสายสำคัญของกรุงเทพมหานครนะคะเป็นที่ตั้ง ของสำนักงานใหญ่ของบริษัทชื่อดังต่างๆค่ะรวมถึงธนาคารโรงแรมแล้วก็โรงพยาบาลอีกด้วยก็รถอาจจะเยอะนิดนึงพอเข้ามาที่ถนนสีลมค่ะ จากถนนสีลมนะคะ รถก็จะวิ่งไปตามถนนราชดำริค่ะ ผ่านหน้าเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ แล้วก็พาเรามาจอดที่จุดที่ สิบหก ค่ะนะคะ ซึ่งเราก็จะพาเพื่อนๆนะคะเที่ยวจนครบ สิบหก จุดแล้วนะคะ หากเพื่อนๆอยากจะไปเที่ยวรอบเมืองแบบนี้บ้างก็มาซื้อตั๋วได้ที่สยามพารากอนได้เลยค่ะ ตอนนี้เขายังมีโปรโมชั่นในราคาพิเศษอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับคนไทยก็ได้ราคาพิเศษอยู่แล้วค่ะนะคะดิฉันไปกับ น้องสตาฟเนี่ยนะคะ ก็คนละ สามร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็อย่าลืมพกบัตรประชาชนมาด้วยค่ะนะคะ ว่าเป็นคนไทยนะคะ ซึ่งในครั้งนี้ค่ะ สาวน้อยท่องโลกก็พาท่านมาเที่ยวเป็นครั้งแรกนะคะ ก็ถือว่าเป็นการเปิดเมืองกรุงเทพมหานครของเราก่อนนะคะ ครั้งหน้าก็จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนก็กดติดตามไว้ได้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอให้สนุกกับการท่องเที่ยวนะคะ แล้วไปกับเราค่ะ สาวน้อยท่องโลกนะคะ สวัสดีค่ะ